สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Gas Grenade นะครับ ก็คลิปนี้มาดูกันเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปดูนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ โอเค วิธีการทำนะฮะ เรามาดูวิธีการทำกันก่อนนะครับ กดไปที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็นี่เลยนะครับ Gas Grenade นะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราเก็บ AirDrop ภายใน map นะครับ ให้ครบ 5 อันนะครับทุกคน ก็จะเป็น AirDrop ที่อยู่ด้านหน้าผมเลยนะ แบบนี้เลยนะทุกคนก็ AirDrop นะครับ จะตกทุกๆ10 นาทีนะครับทุกคน 10 นาทีนะ ก็ถ้าเราเก็บเราก็ต้องรออีก 10 นาทีนะฮะทุกคน ประมาณนี้นะ ก็จะตกภายในเมืองนะทุกคน ก็ขับเฮลิคอปเตอร์นะฮะมาในเมืองใหม่นะฮะทุกคนนี่ก็เป็นอัปเดตใหม่นะ ก็ไม่ใช่แบบเก่าแล้วนะทุกคน นี่มันก็จะเป็น AirDrop แบบนี้เลยนะทุกคนนะ ถ้าไม่เห็นนะครับ มันก็จะมีบอกเป็นแบบใหญ่ ๆ เลยนะ เห็นปะนี่เป็นลำแสงนะฮะสีเขียวๆนะครับ AirDrop นะฮะที่เขียนว่า AirDrop นะครับทุกคนนี่ เห็นจากบ้านก็เห็นนะฮะก็เก็บให้ครบ 5 อันนะครับ เราก็เก็บเลยนะ ผมก็ขาดอีกแค่ 1 อันนะครับ นี่เก็บเลยกด E นี่เราก็จะได้แล้วนะครับทุกคน นี่นะฮะขึ้นแบบนี้คือได้แล้วนะ โอเค เมื่อเราได้นะครับทุกคนเราก็กลับบ้านไปเลยนะ โอเคเราก็ขึ้นไปนะครับ ชั้นบนนะครับทุกคนไปชั้น 3 นะไปชั้น 3 นะ มันก็จะมีให้ซื้อนะครับทุกคนระเบิดแก๊สจะอยู่ชั้น 3 นะครับ ทุกคนของบ้านนะฮะ1 2 3นะฮะจะอยู่ด้านในนี้นะทุกคนแล้วก็มาซื้อนะครับทุกคน Gas Grenade นะครับ ราคา 150,000นะครับ เราก็กดเหยียบไปเลย นี่เห็นปะได้แล้วนะฮะง่ายๆนะฮะคลิปนี้ ประมาณนี้นะฮะทุกคน โอเค โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะนี่ Gas Grenade นะครับ ผมก็รีวิวบอกไปแล้วนะในคลิปที่แล้วนะ อันนี้ทำแยกนะฮะเผื่อคนไม่เข้าใจนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะลืมพูด โอเค ก็ไปแล้วนะครับ bye นะครับ bye bye